การรถไฟแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนการดูแลบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน พนักงานลูกจ้างการรถไฟที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ตามนโยบายกระทรวงคมนาคม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ที่เกิดขึ้นรุนแรงในหลายพื้นที่ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในการทำหน้าที่สนับสนุนหน่วยงานด้านสาธารณสุข เข้าไปดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 รวมถึงบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน พนักงาน ลูกจ้างการรถไฟ และครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทั้งทางตรงและทางอ้อม การดูแลช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบระยะเร่งด่วน นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ลงพื้นที่ชุมชนที่พักอาศัยของพนักงาน และประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อนำเครื่องดื่ม อาหารกล่อง เครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสาร อาหารแห้ง หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์ เวชภัณฑ์ยา และของใช้จำเป็น ไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่ พร้อมทั้งจัดทำชุดถุงยังชีพ ห่วงใยคนรถไฟ และยาฟ้าทะลายโจร มอบแก่พนักงาน ลูกจ้าง และครอบครัวที่ติดเชื้อโควิด-19 ตลอดจนจัดทีมแพทย์ ตรวจคัดกรองพนักงานและลูกจ้างที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงด้วยวิธี Rapid Antigen Test จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อบริเวณบ้านพักชุมชน และพื้นที่ต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยยังได้ร่วมส่งมอบกำลังใจ และสนับสนุนอาหารกล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ พนักงานลูกจ้างรถไฟ และครอบครัว ตลอดจนประชาชนผู้มีรายได้น้อย เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ขณะที่บทบาทการสนับสนุนหน่วยงานด้านสาธารณสุข การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการเปิดเดินรถขบวนโดยสารพิเศษ เพื่อส่งผู้ป่วยโควิดจากกรุงเทพกลับสู่ภูมิลำเนา ซึ่งเป็นตู้โดยสารระบบปิดทั้งขบวน เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ พร้อมปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่าง โดยการแยกตู้โดยสารระหว่างเจ้าหน้าที่รถไฟ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้ป่วยอย่างชัดเจน เพื่อแบ่งเบาภาระการขาดแคลนเตียง รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์จากส่วนกลาง โดยได้ส่งผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ชุดแรก กลับสู่ภูมิลำเนา ในเส้นทางสายอีสานเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยยังอยู่ระหว่างการให้ความร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร ในการสำรวจโรงซ่อมบำรุงไฟฟ้า สถานีกลางบางซื่อ เพื่อปรับปรุงและจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยแห่งใหม่สำหรับใช้รองรับผู้ป่วยโควิด-19 กลุ่มสีเขียว ที่ยังไม่มีอาการในพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งสามารถรองรับได้มากถึง 400 เตียง การรถไฟแห่งประเทศไทย ขอยืนยันพร้อมปฏิบัติหน้าที่เคียงข้างคนไทย ในการดูแลประชาชน พนักงาน ลูกจ้างรถไฟ และครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมอย่างต่อเนื่อง และขอร่วมส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน